ตลาด อาหารเครื่องสด อาหารแห้ง อังการา ตุรกี เป็นตลาด มีปลา มีผัก มีของหวาน มี น้ำทับทิม เดินเข้าไปในตลาดดู นะฮะ จะเป็นของหวานที่ เขาเรียกว่า โคตรหวานหวานกิโลหนึ่งเจ็ดสิบเก้า บาท ไอ้เจ็ดสิบเก้า ลีลาก็เท่ากับประมาณแปดสิบกว่าบาท หวานเจี๊ยบนะฮะหวานตัดขา หวาน ตาบอด อันนี้คือซูจุก ซูจุกซูจุก อันนี้เหมือนกันครับของหวานคล้ายๆเส้นหมี่มาพัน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  ว่าหวานเจี๊ยบเลย มันใกล้จะออกบวชแล้วฮะ เดี๋ยวให้ดู เป็นชีสต่างๆครับ เป็นชีสอ่ากิโลละหนึ่งร้อยบาทสลามอะลัยกุม ชีส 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 อ่า very good taste I taste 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 นิดหนึ่งนะ taste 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 ขอลองหน่อยเออขอลองหน่อย ลองชิมดูสิว่าเป็นยังไงบ้าง อืมอร่อย เค็มเค็มหวานหวานเค็ม หวานปลาย เค็มเค็มหวานหวานหวานปลายปลายหวานนิดหน่อยครับ โอเค evet Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şundan
โอ้ก็ให้อีกแล้วครับ โอ้ thank you thank you สลามอะลัยกุม นี่ก็ให้ชีสมาลองอีกแล้วครับ อืม ว้าว อืม good good อันนี้ good อร่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา กูดกูดกูด เนื้อแกะเนื้อสัตว์ต่างๆครับ อินทผลัม พวกเครื่องเทศ พวกพริก พริกทั้งหลายแหล่ แต่ว่าไม่แพง ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด พวกนี้ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดไหน อันนี้ ชาดูชานี้หน่อย ชาไหล ห้าร้อย ห้ากิโล กิโลละร้อยยี่สิบสิบสองห้าหกสิบ เนี่ยกิโลกิโลหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลหนึ่งร้อยยี่สิบ ชีสอร่อย อ่า ตลาดสดนะฮะ สตรอเบอรี่ถูกครับโลหนึ่งห้าสิบ โลละห้าสิบ เท่ากับ เมืองไทยก็ห้าสิบห้าบาท มีเกาลักด้วย เกาลักก็ห้าสิบเหมือนกันครับต่อกิโล แล้วก็มีวอลนัทมีส้ม มี เขาเรียกว่าอันนี้อะไรนะ ลูกลูกอะไรลูกหม่อนลูกหม่อนแล้วมาโอ้จำไม่ได้ โอ้สตรอเบอรี่เพียบเลยนะ กล่องหนึ่งห้าสิบครับกล่องหนึ่งห้าสิบเอง ถูกมากๆนี่ก็เป็นพวกถั่ว เป็นพวกถั่ว เป็นพวกถั่ว นะ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเห็ดนะโลละแปดสิบบาท มะเขือโลละสามสิบ เป็นเงินไทยก็มันบาทกว่าบาทบาทสิบบาทสิบสี่ตังค์ครับ บาทสิบสี่ตังค์ นี่สตรอเบอรี่ตอนนี้เป็นหน้าสตรอเบอรี่ครับ พืชผัก เยอะแยะขายเนี่ยเป็นพวกปลาครับ เป็นปลา มีหลายราคาที่นี่ เขาไม่ค่อยกินปูกินกุ้งกิน หมึกกิน สัตว์แปลกๆนะเขาจะกินพวก พวกพวก พื้นฐานนะพวกแซลมอนพวกกระพง พวกปลาโอ อันนี้ก็เป็นผัก อันนี้ไม่ใช่ผักชีนะ อันนี้ มาโดโนสมาโดโนส โอ้เยอะแยะ นะ ร้าน ขายปลา ไม่มีเลยฮะปลาดุกปลาช่อนมีแต่ปลาทะเลฮะเพราะที่นี่ติดทะเล ปลาน้ำจืดก็จะน้อย ก็มีผักชีฝรั่งที่มันสามารถโผล่ขึ้นมาจากที่อากาศหนาวๆได้นะฮะนอกนั้นปลูกไม่ได้ครับพวกผักชี พวก กะเพราเนี่ยหาไม่มีหายากครับไม่มี อินทผลัมนะฮะ โลหนึ่งห้าสิบเก้า แล้วก็แพงก็มีถูกก็มีฮะอันนี้เป็นกาแฟ โอ้ของ น่ากินน่าใช้มาก ทุกอย่าง นะฮะอันนี้ก็เป็นไส้แกะ ไส้แกะ ไส้แกะ แล้วก็เป็นเคบับ โอเค เอาเท่านี้ก่อนครับ